คู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิง ควงแขนสวีทที่ญี่ปุ่นก่อนวาเลนไทน์ โลกสดใสสีชมพูมีหวานใจแล้วหลังโสดมาพักใหญ่ระหว่างทูสิราษฎร์ อินทรโชติที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวแฟนสาวคนปัจจุบัน กลางไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ที่เป็นการแนะนำตัวแฟนได้น่ารักมาก อย่างหญิงอาณดาประกอบกิจ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ญี่ปุ่นด้วยกันมีการผลัดกันถ่ายภาพลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเอง และแท็กหา มีคลิปสั้นๆของทั้งคู่อย่างน่ารัก นับได้ว่าเป็นคู่ที่แฟนคลับใจฟูมาก ต่างชมว่าเหมาะสมกันสุดๆ และต่างปักหมุดรอชมคลิปพาเที่ยวญี่ปุ่นของทั้งคู่กันด้วยละค่ะ